สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะวันนี้ก็หากินหาอยู่อีกแล้วนะคะ ก็ได้ยี่สกนะยี่สกมาสามตัวนะคะ ได้มาวันก่อนเนาะก็ทำไว้นะแล้วปลานิลหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวยายวันจะทำปลาแดดเดียวเนาะแต่ว่าวันนั้นยายวันเอาท้องออกแล้วแหละนะแต่ก็รีบไป เอาเอาเกล็ดมันออกเนาะเกล็ดมันออกแล้วคราวนี้ไอ้ปลายี่สกนะ มันต้องลาบนะมันถึงอร่อยใช่ไหมแต่ยายวัน คนเดียวเนาะไม่ทำนะยายวันจะขอดเกล็ดออกขั้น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  ขั้นขั้นเอาไว้ทำเป็นปลาแดดเดียวนะเดี๋ยวยายวันจะทำก่อนนะคะเนาะยังไงก็ชมคลิปของยายวันต่อไปนะ นี่เป็นปลานิลเนาะ เป็นปลานิลยายวันจะทำปลาแดดเดียวนะโอเคนะคะ นี่นะคะปลานิลใหญ่นะตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ยายวันก็จะทำเป็นปลาแดดเดียวนะอันนี้ก็คือ พริกนะใส่เออพริกนะใส่เกลือนะใส่เกลือใส่ชูรสนะ เนี่ยเดี๋ยวยายวันก็จะไปตากนะเดี๋ยวจะไปตาก ตากแดดเดียวนะคะ อึ๊บ ยายวันจะตากแดดเดียวนะคะ นี่เห็นไหม ตาข่ายนะอันนี้ก็จะเป็น กันเด้อแป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นปลายี่สกนะ นี่นะคะเนาะอันนี้จะเป็นปลานิลนะ ปลานิลเนาะยายวันจะทำเป็นปลาแดดเดียวเนาะอันนี้เป็นปลานิล อันนี้ก็ปลานิลตัวเล็กหน่อยนะคะแล้วก็ปลายี่สกนะคะปลายี่สกเป็นปลายี่สกกับปลานิลเนาะแต่ตัวนี้ตัวใหญ่นะ นี่แล้วข้างล่างนี้ก็เป็นจะเป็นปลายี่สกนะเป็นปลายี่สกสองตัวนะ นี่ที่ยายวันถ่ายเมื่อกี้นะเราก็จะมาทำเป็นปลาย่างปลาแดดเดียวเนาะ นี่ กันแมลงนะคะ กันแมลงเนาะ กันกันแมลงวันนะ นี่เราจะทำเป็น ปลาแดดเดียวนะเดี๋ยวได้แดดแดดดีสักพักเราก็จะพลิกกลับเนาะ นี่จะได้ปลานิลตัวใหญ่นะตัวนี้ก็ประมาณเกือบโลอะนะเกือบโลตัวนี้ตัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นปลายี่สกตัวเล็กนะแล้วก็ปลานิลนะแล้วก็นี่ก็เป็นปลายี่สกนะคะ จะทำเป็นปลาแดดเดียวนะโอเค นี่นะคะเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเยาวันก็จะเอาเอามาตากอย่างนี้เนาะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่หนึ่งก็จะเป็นปลายี่สกนะคะมาก็ปลายี่สกกับปลานิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลานิลเดียวๆเนาะแต่มันตัวใหญ่นะ จะตากแดดเดียวนะคะ นี่ยายวันจะใส่ตัวนี้นะเพราะมันกันแมลงวันได้นะ แดดแดดสักพักหนึ่ง นะคะ ตัวนั้นก็จ้อง <laughs> นี่เห็นไหมจ้องตั้งหลายตัวเห็นไหม นี่จ้องจ้องอยู่นะคะ จ้องอยู่